เข้ามาแล้วเช็คชื่อนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ประมาณสี่คนนะคะ อันนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องแคปหน้าจอนะคะ มิสลืมส่งโจทย์ให้นะคะ โจทย์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกับเมื่อวานนะคะ เกี่ยวกับพอลียีนค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีเมื่อกี้มิสก็พยายามที่จะใช้ โอ บี เอส อีกเหมือนเดิม แต่พอมันเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตแล้วมันก็เด้งๆนะคะก็เลยตอนนี้ให้มิสบีมช่วยแก้ให้อยู่ แต่ก็ยังแก้ไม่ได้นะคะ เปลี่ยนมาใช้เป็น iPad ก็ยังเด้งอยู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวขอรอเพื่อนอีกสักนิดนะคะ อ่ะ ระหว่างนี้นะคะ คนไหนที่มาแล้วเนี่ย นักเรียนอาจจะแคปหน้าจอโจทย์ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวดูนะคะ โจทย์ในวันนี้เนี่ย อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ คนไหนมาแล้วแคปหน้าจอโจทย์ข้อหนึ่งเลย แคปหน้าจอโจทย์ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยมันยังเป็นโจทย์ที่สั้นอยู่นะคะ แต่ข้อถัดๆมาเนี่ยโจทย์จะยาวขึ้น อ่ะ เอาข้อหนึ่งก่อนละกัน นี่มีข้อหนึ่งมี หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดสอง นะคะ ปึ๊บ อ่ะ นี่คือ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ใครที่ยังแคปหน้าจอไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราเรียนเนี่ยเราก็จะมีเวลาแคปหน้าจออยู่ โจทย์ข้อนี้ยังสั้นๆอยู่แต่โจทย์ข้อต่อไปยาวมาก อันนี้ หนึ่งจุดสอง นะคะ วันนี้เนี่ยจะเป็นการนำพอลียีนที่เราเรียนเนี่ยนะคะนำมาใช้ค่ะ พอเริ่มข้อสองโจทย์ก็จะยิ่งเยอะขึ้น วันนี้เราเรียนไม่เยอะค่ะ เราจะเรียนประมาณสามข้อนะคะ แต่สามข้อบอกเลยว่า ค่อนข้างยาก อันนี้ก็จะมีแบบออกสอบเหมือนกันนะคะเวลาเรียนไปสอบแพทอะไรแบบเนี้ย อ่ะ อันนี้คือข้อสองค่ะ โจทย์ยาวแล้ว ต่อมาค่ะ ข้อสองเมื่อก่อนเมื่อกี้นะถัดมาอันนี้โจทย์ยาวมากคือข้อที่สาม ฉะนั้น ข้อสามเนี่ย จดไม่ไหวแน่นอนแล้วถ้าจดนะคะ ค่อนข้างที่จะเสียเวลาเลยแหละ นี่คือโจทย์ข้อสามนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนอีกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปทำข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นเรื่องของพอลียีนของเดิมนะ อ่ะ เพื่อนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่กี่คนเนี่ยทำไมมิสเห็น อยู่แค่สิบสี่อะคะ แล้วในระบบของนักเรียนมีกี่คนเนี่ย ใครเห็นแล้วช่วยพิมพ์มาให้มิสหน่อยมิสมองไม่เห็นเลย มิสมองไม่เห็นเลยว่ากี่คน เพราะตอนนี้มันเห็นเป็นสิบห้าคนนะคะ
จะใช้อันนี้ ต่อได้แล้ว ก็ไลฟ์สดกดไลฟ์สด จะลงข้อหนึ่ง
อ่ะโอเคนะคะ ข้อ สอง นักเรียนก็เห็นสิบห้าคนเหมือนกันเหรอ น้อยจังเลยค่ะ อ่ะฉะนั้นไม่รอแล้วนะ อันนี้ยากนะคะ ใครที่ตามไม่ทันไม่รู้นะ ตอนนี้มิสขอเปลี่ยนไปข้อที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเรื่องพอลียีนนะ วันนี้เรามีโจทย์ให้ทำเพียงสามข้อเท่านั้นค่ะ อ่ะ ตั้งใจนะ เอ้ย นี่คนไหนที่มาแล้วเช็คชื่อเราไปนะคะ เดี๋ยวจะสุ่มถามเลขที่ที่ขึ้นอยู่เนี่ย เพราะว่าตอนนี้มี มิสแป๋วมาช่วยเช็คนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าต่อไปนะจะสุ่มเลยห้องนี้เลขที่นี้ หลังจากเช็คชื่อเสร็จแสดงว่านักเรียนเนี่ยจะต้องอยู่จนจบทั้งคาบนะคะอ่ะข้อหนึ่งค่ะความสูงของต้นไม้ชนิดหนึ่งมียีนควบคุมอยู่สามคู่ยีนควบคุมอยู่สามคู่นักเรียนก็เดาตัวอักษรง่ายๆเลยควรจะมี A B แล้วก็ C ง่ายๆเลยนะ A B C โดยต้นที่สูงที่สุดสูงสองร้อยแปดสิบเซนและต้นที่เตี้ยที่สุดสูงหนึ่งร้อยเซนค่ะฉะนั้นพอเราเจอแบบนี้ อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราเรียนต้นสี แดงเมล็ดข้าวจะได้ไหมสีแดงจะเขียน เด่นทั้งหมดถูกไหมแล้วสีขาวจะเขียนด้อยทั้งหมดค่ะฉะนั้นอันดับแรกยีนควบคุมสามคู่เราเดาเลยนะเราให้มีตัวอักษรนะ A B แล้วก็ C เพราะมีสามคู่สามคู่นะเป็นทั้งหมดหกแอลลีลนะต้นที่สูงที่สุด เราจะเขียนจีโนไทป์ได้ยังไงนะจีโนไทป์สูงสุดก็ต้องเขียนตัวใหญ่ทั้งหมด เออ A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่สูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบเซนต้นเตี้ยที่สุดจะต้องเขียนจีโนไทป์เป็น ตัวเล็กทั้งหมดใช่ค่ะแล้วก็เขียน A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก C เล็ก C เล็กอ่ะตามทันนะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าจีโนไทป์ต้นสูงสุดเขียนยังไงต้นเตี้ยสุดเขียนยังไงนะคะอ่ะเสร็จแล้วข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เขาบอกว่าจงหาแอลลีลเด่นหนึ่งแอลลีลทำให้ต้นเกาลัดเนี่ยสูงขึ้นกี่เซน ฉะนั้นเราก็เขียนค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ต้น สูงสุด A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ C ใหญ่ สูง สองร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ขอเขียน ซี เอ็ม มาแทนนะคะถัดมา ต้นเตี้ยสุด ต้นเตี้ยสุดนะสูง เท่าไหร่ล่ะหนึ่งร้อยใช่ สูง หนึ่งร้อย เซนติเมตรคราวนี้เราจะมาหาระหว่างเตี้ยสุดกับสูงสุดแตกต่างกันกี่เซน ต้นเตี้ย กับ ต้นสูง ต่างกันกี่เซนนะทำทำอะไรกันเอามาลบกันค่ะสองร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยเท่ากับ เท่ากับ เท่าไหร่เนี่ยร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเซนติเมตร อ่ะอันนี้เอามาลบกันธรรมดาง่ายๆกันนะคะได้ร้อยแปดสิบเซนคราวนี้เราจะมาหาว่าแอลลีนเด่นหนึ่งแอลลีนทำให้ต้นเกาลัดสูงขึ้นได้กี่เซนนะอ่ะฉะนั้น ถามว่า ยีนควบคุมสามคู่เนี่ยมีทั้งหมดกี่แอลลีนคะ พิมพ์ตอบมาให้หน่อยเร็วยีนควบคุมสามคู่มีทั้งหมดกี่แอลลีนมีตัวอักษรทั้งหมดกี่ตัว ยีนควบคุมสามคู่ มี ทั้งหมดกี่แอลลีน กี่แอลลีน อ่าใช่ค่ะนักเรียนหลายคนตอบมาหกใช่ใช่ค่ะมีหกแอลลีนถูกไหมฉะนั้นเนี่ยเรารู้ว่าหกแอลลีนห่างกันอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะหาได้แล้วเพราะฉะนั้น แอลลีนเด่น หนึ่งแอลลีน จะทำให้ต้นเกาลัด จะทำให้ต้น เกาลัด สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหารหกเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยแปดสิบหารหก ใครก็ได้ช่วยคิดเลขหน่อยแล้วเลขลงตัวนะคะ
ก็ให้ ช่องเลย ไม่ใช่เอาช่อง ช่องมสี่ช่องเนี่ยมสี่ประมาณ ใช้อันนั้น ใช้อะโวคาโด ถ้าใช้เครื่องใช้อะโวคาโด ใช้มสี่ได้
อ่าได้เท่าไหร่นะคะสามสิบหรอหารกันได้สามสิบหรอ หารกันได้สามสิบเหรอคะร้อย ถูกต้อง ร้อยแปดสิบหาร หกเท่ากับสามสิบค่ะถูกต้อง ฉะนั้นเรารู้แล้วว่าหนึ่งแอลลีนเนี่ยทำให้ต้นไม้เนี่ยนะคะสูงเพิ่มขึ้นมาสามสิบเซนอ่ะฉะนั้นมิขอเขียนนะสมมติดูนะคะมิเขียนแบบนี้ มิเขียนแบบนี้ A ใหญ่ A เล็ก B เล็ก B เล็ก C เล็ก C เล็ก ถามว่าแบบนี้สูงกี่เซน สูงกี่เซนโดยที่นักเรียนคุ้นๆไหมถ้ามันเป็น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก C เล็ก C เล็กจะสูงร้อยเซนใช่ไหมคะแต่อันนี้มีแอลลีนใหญ่เพิ่มมาหนึ่งตำแหน่งฉะนั้นเนี่ยเราจะหาอันนี้ได้จากหนึ่งร้อยบวก สามสิบ ตามทันปะ อ่ะ เพิ่มเพิ่ม เปลี่ยนเป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B ใหญ่ แล้วก็ C เล็ก C เล็กแบบนี้ถามว่าจะสูงขึ้นกี่เซน สูงขึ้นกี่เซนเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกพิมพ์ตอบมาให้หน่อย สูงขึ้นกี่เซนคะ ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบหาได้จากอะไรอันนี้ มียีนเด่น สาม ยีนคือสามตำแหน่งถูกป่ะอ่ะสามแอลลีนแสดงว่ามันคือหนึ่งร้อยบวกสามสิบบวกสามสิบอุ้ยอุ้ยตายแล้วกดอะไรไปเนี่ย อ่ะเอาใหม่นะคะ แล้วก็บวกอ่ะอีกแล้วจ้ะไม่ออกไปกดข้างๆมันนะคะ ขออภัยอย่างรุนแรงอ่ะขอบวกตรงนี้นะบวกสามสิบ ตรงนี้จึงเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรค่ะใช่แล้วถูกต้องนักเรียนคนไหนที่ตอบหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยแสดงว่าเรารู้ concept แล้วแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่ามันเป็นมันการเพิ่มแบบสะสมมันมีการบวกไปเรื่อยๆ อ่ะเสร็จแล้วถัดมา หนึ่งจุดสอง ค่ะ อ่ะนักเรียนคะตอนนี้เนี่ยเรา จะขอรบกวนให้นักเรียนเนี่ยย้ายช่องไปช่องอีกช่องหนึ่งที่มันชัดกว่าช่องอีกช่องหนึ่งก็คือช่องที่เป็นรูปรูปหน้ามิตรแป๋วสุดสวยอะค่ะ อ่ะนักเรียนนะคะเดี๋ยวมิตรจะจบไลน์นี้แป๊บนึงไปเขียนตรงนั้นมันจะเห็น ไม่มีแสงสะท้อนและมันจะไปอยู่ช่องนั้นนะจะชัดกว่าเพราะว่าอันนี้เนี่ยมิตรบีมได้แก้จนมันสามารถลิงก์กับ iPad ได้เรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะ มันก็จะชัดขึ้นอ่ะฉะนั้นตอนนี้นะเดี๋ยวนักเรียนย้ายช่องนะคะตอนนี้มิตรบีมมีคนเข้าช่องนี้หรือยังคะอ่ะมีเด็กมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวขอ จบ stream อันนี้ก่อนนะแล้วไปต่อ หนึ่งจุดสอง กันใน ลิงก์อีกลิงก์ลิงก์เก่านะคะ ไม่ใช่ยกคลาส
เนี่ยมีชัยพร
อ่ะ อันนั้นมันชัดกว่าค่ะ อันนี้มันไม่ชัด ฉะนั้นอันต่อไปจะได้ใช้มีแต่ยังไม่หมดคาบยังเหลืออีกต้องเริ่มเริ่มต้องเยอะ ไปเจอกันตรงนู้นนะ เดี๋ยวไปเช็คชื่อปิดท้ายตรงนั้นนะคะ